สวัสดีครับ
พูดจริงๆเดี๋ยว
สวัสดีพี่น้องที่ติดตามทางเพจ Facebook
ก๋วยเตี๋ยวแล้วพอดีค่ะพี่น้องคะก๋วยเตี๋ยวแล้วพอดีนะคะ
ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจทางช่อง YouTube ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเสร็จพอดีอุ๋งอิ๋งมาถึงนะคะ อีหลามาจากกรุงเทพ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แม่ค่ะมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ประมาณตีหนึ่งตีสอง
ตอนนี้
แสดงว่านอนเมื่อกี้ชั่วโมงอยู่
บรรยากาศ พี่น้องเบิงครับ พอดีผ้ามาซ่อมเบิงภาพบรรยากาศการออดิชั่น
นอนตลอดค่ะมาน้ำรถกันเนาะ นอนตลอดทางประจันเด็กกำลังสีโซฟาโอ้ยมานอนหน่อยเลยสินะว่าค่ะหนูนอนตลอดทางเลยประจัน
สำหรับมือนี้ก็แล้วกันนะครับผม เบิงน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่นพระเอกครับเจ้าของทนเห็นพอบ่ได้เห็นพอเมื่อยก็เลยรับก่อนเล่า
น้องตันน้องอุ๋งอิ๋ง น้องปอมแปมนะครับ ตอนนี้
นอนหลายโพดแต่มันสินอนตลอดทางมากกับแปดชั่วโมงพอดี
กำลังขึ้นทักทาย
ว้าพระเอกขับรถแค่หาชั่วโมงเองเด้ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเช็คระบบ
โอ้
บนเวทีนะครับพี่น้องโอ้ฮ้อนแดดยืนตากแดด
ยขับรถเร็วกับพี่น้องค่ะ วันนี้น้องอิงมาแล้วนะคะจัดผลงานเพลงสักผลงานเพลงนะคะ
คุณนะ
ให้พี่น้องได้ฟังเอาเพลงทางฝันมาลำเกิง
อ๋อ
อย่าอยากฟังจะได้ประมาณผู้อื่นเด้
โอปอ
เดี๋ยว
โอ้ยพระเอกไม่ตินโอ้
เห็นมาหยอกอาจารย์แม็กกี้ก่อน สวัสดีค่ะ
ฮันเดฮันเดฮันเดอ่าทุกคน
แล้วจือกินได้เด้แล้วจือกินเลยได้อยู่
ตอนนี้เราจะ มาดูกันนะครับว่าใครพอมีแววนะครับ
นี่ เอา
เบิ้งพี่น้องเฮานะ
แผลไม่ก็ได้ค่ะอาจารย์
บักหลายเลยพี่น้องเบิดมือสิเบิดบ่เนาะมือในออดิชั่นเนาะ
เช็คเช็ค
เยอะมากนะครับ
สวัสดีมามีแอนตี้ด้วยนะคะป้าโถบินตรงมาจากต่างประเทศ
อืมชมบรรยากาศนะครับ
ผลงานเพลงแพ้ใหม่จากน้องอิงนะคะ
แหมบัดนี้
แพ้ไม่ไม่ไม่หมัดหมาดดีบอก แมนค่ะ สวัสดีผู้ออดิชั่นนะคะเมื่อนี้เข้ามาเป็นเปิดเนี่ยให้แน่เนาะ สวยลืมเลย
ไม่ได้
โปอีกแล้ว
บ้านนั้นกกระซิบใส่กันก็ว่าแม่นอหย่างซะดิครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ พี่พี่น้องๆผู้สมัครออดิชั่นทุกๆท่านนะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับ เดี๋ยว
จบแล้วพี่น้อง
สองปีที่แล้วอุ้มอิงมาพักผ่อน
เมีย
จบแล้วเพลงจบแล้วว่าหันนี้
อ่า แนะนำเนื้อแนะนำตัวกันก่อนนะครับพวกเราสองคนนะครับพี่ปอมแปมอธิ
ย่านแบบว่า
ค่ะ
พรเพชรบันแพง
ย่านแบบว่า
กับผมการรัตนพลเพชรบันแพงครับพี่น้องครับสองปีที่แล้วพวกผมสองคนได้
ถือกัน ลิขสิทธิ์พี่น้อง อีหลาร้องเพลงว่าหัน
เคยมายืนณจุดนี้เหมือนกัน
ตอนนี้ฮอดดีมานั่งอยู่ข้างหลังเนาะ
นะครับ ในนามผู้เข้าออดิชั่น
มานั่ง เบิ่งสถานการณ์
นะครับศิลปินสาวน้อยเพชรบันแพง
เดี๋ยวจักหน่อยให้เพิ่นออดิชั่นเขาจังสิไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ด้านหน้าเวที
นะครับ เมื่อนี้กะ เนาะตื่นเต้นที่เราความรู้สึก
ตามที่เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ หน่วยก้านดีเยอะมากนะครับวันนี้
และก็อยาก
มีลุ้น
ฝากพี่น้องนะครับที่
มีลุ้นพระเอกนางเอก
มาในวันนี้นะครับก็อยากให้
หลายคนมีแววเนาะจากที่แบบคนยางมากหันนี่ก็ถือว่า
ส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆน้องๆเต็มที่ทุกคนทุกคนแล้วก็ขอให้โชคดีทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ
หลายๆคน บุคลิกดีหน้าตาดี พื้นฐานหน่วยก้านดี เหมาะที่จะเป็นพระเอกนางเอก คนรุ่นใหม่บักหลายเลยนะครับผมอาด
ตื่นเต้นประกัน
ตื่นเต้นก็มาออดิชั่นสองปีว่า
เนาะ
แม่
ถือว่า
กับปีที่แล้ว
ออดิชั่น รอบนี้
ผู้แรกได้เลยขึ้นผู้แรก
มีลุ้นดาวรุ่ง
ขึ้นผู้แรกเข้า
ดวงใหม่นะครับ
ตื่นเต้น
น้อง
สำหรับ
พอวง
ตันนี่มาในหวังลำเพิ่นเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฮอตคิดว่า
ปีสองปีที่แล้วนะคะเวลาผ่านไปเร็วมาก
ปีนี้ก็สิเป็นปีท่องนะครับฤดูกาล
แม่เรียกว่า
สำหรับพี่บอมแปมนะคะกา
ที่ดีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกครั้งนะครับผม
ถือว่า ตอนแรกหยุดเป็นหมอลำไปแล้ว
มันแดด อยู่ข้างนอกบ่บ่ไหว
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ยังคิดว่า
เลยมาข้างหลังนะครับพี่น้องครับ
อยากกลับมาเป็นหม
นี่
ยังอยากแบบว่า
กะถาเบิ้งถาชมบรรยากาศตอนนี้
บอกอยากบอกบอกตัวเอง
ชื่นมื่น
ไม่มีใครเด็กใครตัวเอง
คนกะหลายนะครับมา
หรือตัดสินใจมาสาวเพชรแพง
ออดิชั่นโอ้ ใส่หมวกคือเก่าละ
ตอนมา ก่อนจะมาพี่แปมก็ทำงาน
ใส่หมวกคือเก่าละทีแล้ว
อยู่กับน้องวันนี้น้องก็มาทั้งสามมาน้องหญิงนะคะ
ที่การย่างน้ำส้มผม นี่
ตะกี้เป็นนักร้อง
ตอนนี้ศิลปิน
แล้วมีนักร้องเป็นนักล่า
วงเฮากะ
ก็ตัดสินใจมา
ว่าท่านเอกเห็นผู้ใดนะครับเห็นแต่น้องตันกับน้องปอมแปมเนาะ
ตอนแรกก็ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดหวังว่า
แล้วก็ศิลปินน้องๆบางส่วน
ทุกวันนี้
แล้วก็ แดนเซอร์นะครับทีมแดนเซอร์
เราก็ได้คาดหวังที่เรา แต่ว่ามันมันเกินคาดมากๆสำหรับพี่ปอมแปมนะคะมาวันแรก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ เริ่มทยอย นัดแดนเซอร์เขาแล้วนะครับผม
คนที่ให้ติ๊บห้าร้อยผู้ใดก็คือเสียนนท์นะคะ
บ่ฮู้ว่ามือใดที่เพิ่นสิ
นี่ใช่นะ
เข้ามาเนาะครับ
เบื่อ
ขอโทษ
เนาะเดี๋ยวเฮามาถาเบิ่ง
ติ๊บห้าร้อยบาทแรกของพี่ปอมแปม
ส่วนศิลปิน เราบ่ทันได้ฮู้ว่ามือ
ที่
แล้วก็
ใดนะครับ
ได้ออกจากเวที
ที่ลืมไม่ได้ก็คือพ่อนนท์นะครับ
นี่
พ่อนนท์
ที่ที่หลายท่านรู้จักกันคนก็มาจากพ่อนนท์อีกเช่นเคยครับ
โอ้ เบิ่งด้านหลังเวทีนะครับผม ที่เก่าที่เดิม
บนอาจจะว่าที่เจ็ดแสน
ขอบคุณพ่อนนท์ครับ
พอดีกับมานั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับ
ล้านหาวันนี้ไม่มีเปิดให้หนึ่งล้านห้าแสนคนชม
ถ่ายท้ายคลิป อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำพร้อมผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พอดีน้ำพร้อมด้วยครับ
ที่ออดิชั่น มาที่แรกเขาขาดหวังแต่ว่าเขาอยากมีความเห็น
จะได้ยินเสียง
เนี่ย
อยากมีงานทำอยากมีงานทำทุกวันจากที่เราแบบว่า
บ่บุ บ่ได้ใส่ไม้บ่ได้ถือไม้ลงมานำไม้อยู่ทั้งรถ
เข้ากับมาใส่แบบยิ่งพอ
นี่ พาเข้าไปย่างชมบรรยากาศไปน้ำกันนะครับผม
ตอนนั้นคืออุ้มจะสิได้อย่างคิดบ่ออก ก็เลยมาอยากเป็นหมอลำวงไหนเนาะที่มันงานหลาย
นี่
ก็เลยมาสาวน้อยทักสมัครกับแม่ปอนะคะ
คุณนะ
ทักสมัครสมัครกับโอปอเช่นปีนี้เหมือนกัน
น้องปอมแปมเพิ่นเล่าประวัติ เพิ่นเล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาล่ะพี่น้องน้องปอมแปม
ก็เลยได้มาออดิชั่น
อติพร
พ่อเวลา ไปรีบไปที่มาบ้าน
งาน
โครงฉาก
โทรหาแม่บอกว่า
สาวน้อยลำเพลินโชว์ยังอยู่ครบนะครับ
ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้อะไรหรือว่าได้เลย
ปกติแล้วหมอลำถ้าออกงานไป
ตอนแรก
หลายๆมันสีหลอก
มีงานในสมุนเรา
แต่โครงฉาก สาวน้อยลำเพลินโชว์ยังยังคือเก่า
แต่
เนาะ
อยู่สาวน้อย
ร้อย ยี่สิบกว่างานเนาะครับเนาะ
ว่า
เนียบมากเนาะถือว่า ยังสมบูรณ์แบบให้เลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ชีวิต
ยังสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับผม เบื้องโค้งเวทีอันนั้นนะจะเป็นโค้งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ
บอกว่าทำงาน
แม่นบ่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์วะ
หาปีก็ไม่สาว
ไม่แน่ใจ
ที่เป็นหมอลำ
แต่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเบื้องจากอันอันนี้เรา
ไม่ แต่พอมาอยู่สาวน้อย
แม่นี่ลิสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมีบันได
แต่ก็ไม่เป็น
น้อยๆสองข้าง
แล้วก็
นี่
เรื่อยๆและสิ่งสำคัญของ
เราดีพายังชมบรรยากาศไปก่อนนะครับก่อนสิเขาสู่
อยากให้พูดตระหนักถึง
ช่วง
แห้งๆอยากให้ให้ความสำคัญ
ออดิชั่นศิลปินนะครับ
สาวน้อย
ในหันโอ้ยแตกย่อยกอยู่ทั้งเพลงทั้งหยังเนี่ยพอดีก็เลย
เอฟซีเข้าตัวมาจะมีโซเชียล
ปลีกตัวออกมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะครับก่อนสิ
ได้รับคัดเลือกแล้วหรือว่าได้มีโอกาส
เข้าสู่ ช่วง
สาวน้อยเพชรแพงแล้ว
ออดิชั่นนะครับ
พี่อยากจะแนะนำให้
พี่น้องครับ
เล่นโซเชียลแล้วก็
เบิ่งที่ล่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ทางโซเชียล
บ่ได้ ย่างชมบรรยากาศไปน้ำกันนะครับโอ้ยพี่น้อง
ก็มาจากโซเชียล
ช่วงหนึ่งฝนตกเร่งๆน้ำฮอดท่วมมันน้องสะเนาะ
และมันสามารถต่อยอด
โอ้ ดูครับ บรรยากาศ สุดยอดโอ้น้ำลดแล้วน้ำลดแล้ว น้ำลดลงหลายแล้ว โอ้ยต้นนั้น ต้นอันนั้นซ้อหายไปแล้ว ต้นยังก็ ต้นนี้ยังก็พี่น้องผมลืม ต้นนี้ยังก็ ต้นหมากหมากอีหยังวะ ลืม โอ้ลืมต้นนี้ยังก็เฮ้ยตีอยู่หัน โอ้ยตายซื่อๆคิดบ่ออกคิดบ่ออกมาเบิ่งหนังคายอ้อก่อนก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมนะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคม ทุกโรงภาพยนตร์นะครับคายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นี่ เบิ่งบรรยากาศนะครับ เสียนนท์กับประจำการอยู่พุ่นมีแต่ช่องใหญ่ๆฮอดดีทวีศักดิ์ไปถ่ายแล้วบ่สู้บ่สู้เพิ่นอีหลี <laughs> ลงมาทันเพิ่นอีหลีพี่น้องครับนี่ต้องยอมรับเลยว่าเพิ่นรวดเร็วทันใจครับ ฮอดดีก็ต้อง ย่างรอบนอกจังซี่ล่ะครับพาชมบรรยากาศเนาะตามสไตล์ฮอดดี้ทวีศักดิ์ พุ่นนะ เดี๋ยวเจอกันอีกจักหน่อยนะครับผม จักหน่อยแต่ว่าให้เพิ่นออดิชั่นเป็นที่เรียบร้อยก่อนเบิ่ง นี่ที่ฮอตเว้าว่าอ่าเวลาฝนตกแล้วศิลปินเก็บของเก็บหยังจังใด ชุดแดนเซอร์จังใดนี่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 พี่น้องมาเบิ่ง นี่คือ กล่องลังที่ใส่ชุดแดนเซอร์อุปกรณ์แดนเซอร์นะครับพุ่นอีกเซตหนึ่งพุ่นกองอาญะอีกพุ่น นี่แหละมันมันก็เลยบ่เปียกเนาะถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเพิ่นสิจับออกมาแค่ทีละชุด แล้วก็ปิดฝาไว้ นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยทีโอกาสเลย เนี่ย ปิดฝาไว้ก็จะมีเลข number เป็นของใครของมันนะครับเห็นบ่ นี่ละ สูตรลับของเราเลยนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมีแบบนี้นะครับทุกคน นี่ไง นี่ไง อาญะเลยนี่ใส่แล้วนะครับเพิ่นก็สิมาเก็บทำความสะอาดไว้แบบนี้นะ พูดนะอีกกองนึงนะ พูดนะ เห็นบ่ หมอลำสองวงนะครับผมนี่ก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ นะครับผม พี่ฮอดดี้ก็มาพัน <coughs> พอดี ถามหาแล้วถามหาแล้ว เพียงอีกละเตีย ว่าเพียงอีกดิ โอ้ยเพียงอีกแล้วพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์กันลาพี่น้องเพียงสมีก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับเพียงอีกแล้วพี่น้องโอ้ย